ลูก้าสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ วันนี้น้องลูก้าจะมาทำอะไรครับ มาทำอะไร มาทำอะไรคะลูก ลูก้า มาตักดินเหรอครับ ไหนทำไอ้นี่ให้ดูก่อนนะ ไหนทำนี่ให้ดูก่อนครับ อะไรมันคืออะไรครับ คืออะไรครับ
เต่า
เต่าเหรอ มันคือเต่าเหรอครับ ใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอครับ ทอเถิน
ตัวเต็ง
ครับ ทอเถิน ไหนลูก้าโชว์สิ โชว์ฝีมือสิ โชว์ฝีมือสิ ดูดูดู ดู รถยังจอดอยู่นี่เลย เนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม วันนี้น้องลูก้าจะมาทำเต่านะครับ ไหนโชว์สิ โชว์สิ ไหนทำสิ อุ๊ย อุ๊ย เต่าเหรอครับ เต่าออกไปเดินเล่นพงหญ้าเลย นี่อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ทำให้ดูหน่อยครับ นี่คืออะไรครับ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลนะครับ
แท็กเตอร์
ไหนแท็กเตอร์อยู่ไหนครับ ทำแท็กเตอร์ให้ดูด้วย มีทำแท็กเตอร์ให้ดูด้วยครับ มีทำแท็กเตอร์ให้ดูด้วย ทำอะไรครับ ตอนนี้จะทำอะไรครับ อ๋อ make ดิน make ดินเหรอครับ ทำอย่างนี้เหรอ ทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ เยอะๆเลย Many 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 อู้ คืออะไรครับ มันคืออะไรครับ ไหน ว้าว กินไม่ได้นะคะ อ้าว สวัสดีครับก่อน ขอตัวลาก่อนค่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ